เมื่อกว่า 2,200 ปีก่อน หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพาน พระเจ้าอโศกมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในชมพูทวีป ความเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่แลกมาด้วยเลือดเนื้อและความตายในครั้งนั้น ทำให้พระองค์รู้สึกสลดพระทัยในความโหดร้ายทารุณ จึงทรงหันกลับมานับถือพระพุทธศาสนา และทรงดำเนินนโยบายปกครองแผ่นดินโดยธรรม ตามพระพุทธดำรัสที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ใดชนะข้าศึกเป็นพันๆในสงคราม หาใช่ผู้ชนะที่ยอดเยี่ยมไม่ ส่วนผู้ใดชนะใจตนเองได้แล้วเพียงคนเดียว ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ชนะที่ยอดเยี่ยมที่สุด พระเจ้าอโศกมหาราชทรงให้สร้างพระสถูปทั่วชมพูทวีปถึง 84,000 องค์ ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ในการทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ 3 และทรงส่งสมณทูตไปประกาศพระพุทธศาสนา9สาย เป็นเหตุให้พระพุทธศาสนาแพร่หลายในเอเชียตะวันออกรวมทั้งประเทศไทย